ครั้งในปีพุทธศักราช 2395 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชดำริว่า เมืองเชียงใหม่แดนติดกับพม่าเมืองเชียงตุง แต่ก่อนเมืองเชียงใหม่กับเมืองนครลำปาง เมืองลำพูนชัย พร้อมกันยกทัพไปทำศึกรบกับเมืองเชียงตุงการก็ไม่สำเร็จ พม่าเมืองเชียงตุง ยกกองโจรมาตีต้อนผู้คนไปเนืองๆ จึงโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงวงศาธิราชสนิทเป็นแม่ทัพ กับพระเจ้าพญายมราชเป็นแม่ทัพอีกทัพหนึ่ง ยกไปตีเมืองเชียงตุง แต่การก็ยังไม่สำเร็จ พระยาเชียงใหม่จึงแต่งพระยาเมืองแก้ว นายน้อยมหาพรหม นายสุริยวงศ์ผู้บุตร กับญาติพี่น้องแสนท้าวพญาลาว คุมไพร่พลขึ้นไปช่วยรบพม่าเมืองเชียงตุง เกิดเป็นศึกติดพันกันอยู่หลายปี จนถึงปีพุทธศักราช 2412 พม่าเชียงตุงยกครัวเข้ามาอยู่ที่เมืองเชียง